กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้พระเทืองยังอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ครับผม มาซอยครูบาอาจารย์เพิ่นเทพระองค์ปฐมครับผมองค์แรกของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีกลุ่มซุ่มป่าอยู่บ้านบึงมะลู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม่ไพ่
โอ้ไหลออกแล้วพ่อแก้วข้างหลังนั่น
ป้าอ๋อย หรือว่าแม่พูนหรือว่าพูนจังซี่ครับเพิ่นเดินทางกันมาเทน้ำกัน แต่มื้อนี้
ข้างหลังนั่นออกแล้ว
ป้าพูนพอเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็เลยจะมาขอเอา ความฝันจากป้าพูนเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับผมเนาะ แล้วก็จะถามเป็นสูตรหวยคำนวณอีกครั้งหนึ่งไปให้พี่ให้น้อง เพราะว่าเด็กวิ่งของน้องสาวเพิ่นนี่โอ้ยซื้อขนมมากินไว้ก่อนก็ได้ครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวมาไว้รวดเป็น10ถ้วยก็บ่เป็นหยังครับบ่มีผาด กราบสวัสดีครับป้าพุ่นสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<coughs> หลังจากมื้อนั้นมาฝันแม่นบ่ปะ
ฝันคืนนี่ล่ะว่าสิ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่บ่โอ้ยแสดงว่าเป็นนิมิตที่ดีที่นี่สิขึ้นมาวัดกับฝันเลยเนาะ
แม่ พากันเย็บขันเบงขึ้นมาเพิ่นว่าให้สั่งให้เย็บขันเบงมาให้แน่เพิ่นสิ เท พระ
ครับ
ปฐมมันองค์ปฐมแรกนี่ล่ะ ก็เลย ฝันก็คิดว่าฝันดีล่ะฝันมาได้ขนเอาของใส่ถุงปุ๋ย
ครับ
หมู่เขาเอาพูละถุงละถุงเจ้าของเอาซองพุ่น
เอาสองถุงเลย
แม่นมีทั้งข้าวสารมีทั้งแมงมีตั๊กแตนมีแมงกิลีดมีโอ้ยก้วดเอาว่าซั่น
โอ
ใส่ถุง
ฝันว่าได้สิ่งได้ของก็ดีแล้วเนาะ
ก็คือว่ามันดีได้ฝันว่าได้
ครับ
คือเที่ยวก่อนมันก็ยังเข้าไปได้ฝันว่าได้กินข้าวกับบักลำไยเห็น
บอกลำไย
บ่แก่ให้ฟังอยู่แก่ให้ฟังอยู่ได้
ค่ะ
กินว่าซั่น
เพิ่นก็มีโชคได้ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาพอ
มีหักบ่หลาย
พูด บ่ได้หลายก็ถือว่ามีโชคเนาะครับท่านผู้ชมแล้วบางคนแฮงบอกไปตัวยังบ่ได้ก็มี <laughs> เอาว่าจังไดอีกปะ
ก็บ่ฝันหยังก็ฝันส่ำนั้นติฝันว่าได้ขนเอาของ
โอ้ฝันว่าได้สิ่งได้ของได้คนเอาของคนอื่นเขาเอาแค่ถุงเดียวแต่ป้านี่หอบเอาสองเลย
สอง
สองถุง
แสดงว่าใช่หลายกว่าหมู่ได้ครับงวดนี้
เอา คิด เอากับหลานว่าซั่น เอาใส่กระสอบ เอาใส่กระสอบแล้วจังได๋ก็จะเอาขึ้นไปได้เอาลงไปได้เนาะ
ค่ะ
คิดว่าสิเอาไปลงไปได้จังว่าเลขเพิ่นสิเข้าบ่อยู่นี่
ค่ะ
ครับ
คือว่าเอาลงได้ตอนขนเอาเลย
เลขของป้านี่มีตัวใดแน่เลขที่ป้าบอกมานะ
เลขมันก็มีวิ่งหก
เอามาเบิ่งเอาสมมุติมา
ในกระเป๋า
ให้ป้าเขียนนี่
เขียนเลยตุกเขียน
ให้ตุ๊กๆเขียนให้ป้าในลูก
เขียนไว้อยู่แล้วไง
เขียนไว้ละตัว มันเขียนไว้ละตัว มันวิ่งหก
วิ่งหกนี่เป็นน้องสาวของป้าเลยเนาะ
แม่นเป็นของน้อง
ที่เพิ่นเคยเพิ่นวิ่งเขามาหลายจักงวดก่อนเหรอ
เลข
เจ็ดงวด
มันงวดที่หกล่ะงวดที่เจ็ดงวดนี่
งวดนี้คืองวดที่เจ็ด
แม่น
หกงวดซ้อน
หกงวด
ให้วิ่ง7งวดกับเขาทั้งล่างทั้งบน873แล้วก็ 73
เขามันเข้าแต่บน
ก็เขาทั้งล่างทั้งบนตัว873กับ73งวดนั้นบอกให้วิ่ง 7แต่งวดที่ผ่านมานั้น
แม่นอยู่ ตัวน่ะเจ็ด แม่นอยู่งวดเจ็ด
เขาบนครับผมเพิ่นบอกให้วิ่ง
เจ็ด
0แม่นความเพิ่นดี 07
ให้คุณป้าถือให้นะติล่ะ
นี่แม่นอยู่บ่ป้านี่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เอาเด้เอาหันหน้ามาให้ป้า
ภาพ โดยส่วนตัวที่ว่าป้ามักนี่ป้ามักตัวใดนะคะ
64งวดนี้มัก64
มา 64
64เนาะค่ะเนาะแล้วความฝันที่ว่าป้าฝันนี่ป้าคิดว่า มันจะเกี่ยวพันกับตัวเลขตัวใดคะ
ตัวนี้คือ
หรือว่าเป็นตัวที่ป้ามักบ่ก็เลยคิดฝันดี
ก็บ่ฮู้คือกันบ่มั่นใจ
อื
ลางเทื่อมาปรับพระอาจารย์เพิ่นก็เอาให้เนาะ
ม ค่ะ
ก็ลางเทื่อสิเป็นของอาจารย์หรือเป็นของเจ้าของบ่ฮู้
โอ้แล้วงวดนี้ป้า
งวด นี้เพิ่นเอาให้แล้วบ่งวดนี้
ขึ้นมาเทิงวัดเพิ่นพระอาจารย์ให้ยังคะ
อาจารย์พลเพิ่นเอาให้
ฮะ โอ
พระอาจารย์พลเพิ่น้เอาให้
ปู่เอาให้
ของแม่พามเพิ่นก็เอาให้ ของยาสีไผ่เนี่ย
ตัวใดคะป้า
จำบ่ได้
ของยาสีไผ่แม่นตัวเดียวกันบ่กับให้บ่เที่ยง
ฮะ
93นั่นบ่ป้า
แม่
93 193เนาะ
เอ้ย แม่น ก็3กับ2ละของยาสีไผ่เพิ่นเอาให้มาเพิ่นก็เอาให้ปรับก็บ่แม่นของเพิ่นบ่สิเข้า
ให้มื้อนี้บ่ครับ มะเลขป่ามันก็วิ่ง6เด้มันก็คืออยู่ได้9 6 4เนาะ
64
แม่
64 964
เอา64ไป
66ก็มีแอดมินไอ
แต่ว่า
มันมาชนกัน 66มาชนกัน
แต่ว่ามื้อนั้นที่ป้าที่หนูไปติดตามนำป้าป้าบอกว่าป้ามัก64เนาะค่ะเนาะ
แม่
เด่นๆเลยที่ป้ามักก็คือมัก64นะคะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นเลขที่น้องสาวป้าหรือป้าเป็นคนจับเกาะตัวนี้
ป้าก็จับเป็นคือกัน
ชุดนี้ โอ้ตัวชุดนี้ป้าเป็นคนจับเป็นบ่แต่ว่าเลขวิ่งนี่เป็นของน้องสาว
แม่จับ
ใช
แม่
่
จับคู่นี่เป็นป้าเป็นคนจับครับท่านผู้ชม
ป้าจับให้
ตัววิ่งมันเป็นของน้องป้าก็มีของป้าอยู่แล้วป้าก็มาจับใส่ของป้า
ก็เลยจับใส่กัน ครับผม
เอาของเพิ่นมาจับใส่ของป้านะ เพิ่น
เลขวิ่งนี่พอเที่ยงจะบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าของเพิ่นเขามาแล้ว6งวด ถ้าเขางวดนี่เป็นงวดที่ 7
หกงวดซ้อน
แม่
แมน
แม่
แล้วเขาอีหลีครับเขาก็สิเขาอยู่หลักหน่วยหลักสิบบ่มีหลักร้อยครับของเพิ่น บ่หลักหน่วยกับหลักสิบยังเพิ่นให้ศูนย์วิ่งศูนย์งวดที่ผ่านมากะ
ส่วนมากมันสิมาหลักสิบละหลาย
แล้วก็เป็นบนพร้อม
แม่นเป็น
อยู่ข้างบนนํ
หน่อยเทื่อสิลงล่าง
ถ้าท่านใดชื่นชอบอยากวิ่งลองเบิงให้วิ่งบนเลย
ผู้ใดมีในใจก็ลองเบิ่ง
หรือว่าท่านใดมีเลขวิ่งตัวหนึ่งเอามาจับใส่กันได้เนอป่าเนอ
มาจับใส่กันแม่
ค่ะ
เลขวิ่งเป็นของน้องสาวครับเขามาได้6งวดงวดนี้เป็นงวดที่ 7 แต่ว่าป้าเป็นคนจับคู่ให้
เอามาจับ
ป้าเป็นคนจับคู่ให้
ป้าเอามาจับคู่ของป้าเอง
ก็มี 64 65 66
มันสิมีอยู่3 คู่
ค่ะ
064 964
อืม
แต่ว่าป้าว่ามักหลาย64แล้วก็ฝันดีนํฝันว่าได้สิ่งได้ของเนาะ
ค่ะ
แม่
<laughs> เอาพอเที่ยงมาเจอกับป้าพูนอยู่เที่ยงก็เลยเอา ตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
คนมักเนาะ
แม่นคนมักเฮ็ดจังไดล่ะครับ
เฮ็ดจังไดก็ซื้อคือเก่า
ไผมักก็จัง
บ่ได้นำพระครูบาอาจารย์ก็ซื้อคือเก่า
แม่นไผมักจังเอาเนาะป่าเนาะบ่มักให้เบิ่งเพราะความสนุกสนานเป็นสารเนาะป่าเนาะเพราะว่าเฮามันเป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว
แม่ เฮามักของเฮาบ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยอยู่หั่น
แม่นก็ค่อยคว้าพยายาม หามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้เป็นแนวทางครับผมให้แค่เป็นแนวทาง ก็ลองเบิ่งครับผมเนาะเลขวิ่งนี่
เป็นแนวทางก็ลองพิจารณากันเบิ่ง
มั่นใจเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ได้พอเที่ยงนี่
ก็ดูแล้วมันก็เข้าเนาะ
แม่นครับผม
มันก็เข้าทุกงวด
อ่ะ
ค่ะมันก็ เป็นแนวทางซื่อๆลางเทื่อมันก็อาจสิลดก็ได้มันเข้าหลายงวดก็ลอง
มันเข้า6 งวดเนาะแต่ว่าเพิ่นเคยเข้าฮอด10งวด
หกงวด แม่น
เคยเข้า10งวดเลขวิ่งครับท่านผู้ชม
แต่ว่างวดหน้าบ่รับประกันเพราะมันเคลื่อนวัน
เพราะว่ามันเคลื่อนวันที่เคลื่อน
เคลื่อนวันมันสิเคลื่อนทุกปีพอเถอะ
มันอาจจะเข้างวดนี่เป็นงวดสุดท้ายของ
แม่น
7งวดแล้วมันถึงจะเคลื่อน คืองวดหน้า
แม่
จังซี่นะไอ้มินได้
ก็ลองเบิ่งผู้ใดมัก
แล้วก็มันจังสิไปเข้าต่ออีก
อืม
เอา
ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆคือผู้ใดมักก็ลองเบิ่ง
เนาะป้าเนาะ
ผู้ใด บ่มักจับคู่ให้
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับป้าขอบคุณหลาย
เฮาก็ไปจับคู่เอาเองจ้า
ค่ะ
ๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าพูนนะคะสำหรับแนวทางให้กับท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ ลอง
FC ทุกท่านนะคะ